ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหากันนั่นคือ Emo Angel Wing นะครับผมหรือว่าปีก Emo Two Tone อันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่781 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมบอกก่อนเลยว่าใครมีดวงนะครับยังไงก็รีบเข้ามาทำนะครับของชิ้นนี้คนมีดวงไม่ควรพลาดนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันวันนี้นะครับนั่นก็คือ map จำลองต่อสู้ด้วยอาวุธนะครับผมชื่อภาษาไทยของผมมันชื่อนี้นะครับผมส่วนหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะครับผมที่เขาเขียนว่าฟรี UGC นะครับนี่นะสีเหลืองๆส้มๆนะครับ กดเข้ามานะครับ quest เขาก็จะขึ้นให้เรามา 3 อย่างนะครับเพื่อนๆอย่างแรกนะครับเขาให้เรา on เวลานะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถ on เวลาไปได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับผมโดยอันแรกเนี่ยถ้าเกิดเรา on ครบ10นาทีใช่ไหมครับเพื่อนๆต่อไปมันจะเป็น30นาทีนะครับแล้วต่อไปมันจะเป็น1ชั่วโมงนะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเวลาข้างล่างมัน refresh เสร็จนะครับเพื่อนๆมันก็จะรีกลับมา10นาทีให้เราเหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหมตอนนี้ผมเพิ่งรีไปนะตอนนี้ก็เป็น10นาทีแล้วนะครับส่วนอย่างที่2นะครับเปิดไข่นะครับผมเปิดไข่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะเมื่อวานผมไม่ได้เปิดครับผมเปิดสะสมมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วผมเพราะตอนนี้นะครับระบบเปิดไข่นะครับผมกิจกรรมที่แล้วนะครับเขาให้เปิด5ฟองฟรีนะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Robux แทนแล้วนะครับทำให้ผมขี้เกียจเปิดนะครับผมตอนนี้มันเปิดได้แค่3ฟองนะครับเพื่อนๆผมก็เลยไม่เปิดนะนี่เปิดได้แค่3ฟองเห็นไหม ซึ่งกิจกรรมที่แล้วเขาเปิดได้ถึง5ฟองเลยนะครับผมว่ามันช้าครับผมก็เลยขี้เกียจเปิดนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายนะครับคิวศัตรู50ตัวนะครับผมศัตรูก็คือตัวพวกนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ตีไปเลยนะครับผมให้ครบ50ตัวนะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลอง on 10นาทีก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะตีสัก50ตัวนะครับเพื่อให้ได้อีก2หมุนนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับผมตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่6หมุนนะครับถ้าเรามี8หมุนเนี่ยเราจะได้ปีกไหมผมจะมาดูด้วยว่าดวงผมเนี่ยจะซวยไหมนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเวลาเก็บของตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนผมภารกิจผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาละครับหลังจากที่เราฟาร์มครับตอนนี้เราก็ใกล้ได้ของแล้วนะเพื่อนๆใกล้ละใกล้ละอีก1นาทีเท่านั้นนะครับผมอันนี้ผมฟาร์มเพลินไปหน่อยนะครับพอดีดาบผมมันแรงนะครับเพื่อนๆแล้วอันนี้ผมตีทีเดียวก็ตายแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยไอ้ quest ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับตอนแรกมันเป็น50ใช่ไหมครับตอนนี้เป็น200นะครับถ้าเกิดผมกดเคลมแล้วเนี่ยมันจะ up ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมันก็ได้ยิ่งเยอะไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ up เนี่ยเราไม่กดรับเนี่ยมันก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวผมลองกดรับให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ quest แรกนะครับเพื่อนๆ10นาทีนะครับถ้าผมกดเคลมจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะเห็นไหมครับเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับให้เพื่อนๆทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนเวลาข้างล่างมัน reset นะครับเหมือนตอนแรกเริ่มเลยนะผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะกดเคลมคิวไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เห็นไหมครับเป็น550นะครับผมแต่สกอร์เรายังอยู่นะครับถ้าเกิดเราฆ่าไป207ตัวก็ยังอยู่207ตัวเท่าเดิมนะครับตอนนี้เราก็มี spin ทั้งหมด9 spin แล้วนะครับเพื่อนๆมาดูกันขอมุมดีๆหน่อย ขอตรงนี้เลยดีกว่านะมีแสงนะ มีออร่าหน่อยนะ เราต้องปลดอาวุธออกด้วยนะครับเป็นเคสนะครับเพื่อนๆทำเหมือนเราเป็นไก่เลยนี่ น้องผีน้อยขอเถอะ หรือต้องอยู่ในแสงเข้าได้ไหม โอเคนะครับอันนี้หนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยนะครับผม ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราเหลือเยอะนะครับบุญเรายังมีอยู่แหละผมว่าบุญเราคงไม่กุดขนาดนั้นหรอก จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก็จะแรงกว่านี้ให้หน่อยนึง นะฮะ โอ้โห อีกนิดเดียวก็ไม่ได้หนอ ขอร้องล่ะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใครเพื่อนๆทำ quest อย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมใครที่แบบไม่อยากทำเยอะๆเนี่ยก็ทำเท่าผมก็ได้ครับแบบวันหนึ่งเอาสัก 2-3 spin ก็พอนะครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยหมุนทีเดียวนะครับโอ้โหเลยอีกผ่านมาครึ่งทางนะครับผมของเราจะได้ไหมวะ3 spin นะครับ ขอละ โอ้โหเลยไปสักขนาดนั้นก็ไปเถอะ ขอเถอะวะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องใช้ลิ้นกดนะอันสุดท้ายเนี่ย เอา อ้าวไอเวนเมาไม่อยู่ตรง cursor 1 2เค็ม เค็ม กูว่าเค็มของจริงนะเค็ม สมพรปากเลยไหมล่ะ <laughs> ละครับก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็สำหรับคนมีดวงนะครับผมสำหรับผมก็ไม่มีดวงครับก็ไม่ได้ของอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ได้ของเนี่ยแบบคลิกเดียวได้เนี่ยก็ช่วยมาขิงผมหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า อย่าลืมรีบเข้ามาหมุนกันนะครับผมของฟรีมีจำกัดนะ